สวัสดีครับ
ครับผมมานะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยสวัสดีค่ะ
เอาไปเอาไปเอาไปได้แล้ว
เอาไปเอาไปเหรอ
เอ้ย
สวัสดีค่ะ
พูดเราจะมาเฝ้า
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรคะ
ปีใหม่ชื่อปีใหม่
น้องปีใหม่มีพี่ชื่ออะไรคะ
ปิธีรพัฒน์โคกศรีโน่จันธีรพัฒน์โคกศรีโน่
เอ้ยค่ะแข สวยไหมพี่
สวยก้น
ปีใหม่สวยไหมคะ หนูชอบไหม สวยไหม สวยไหม
ชอบค่ะสวยค่ะ
ชอบค่ะสวยค่ะอ้วนนะ
สวยค่ะ
สวยใครสวยนะ
โอ้ยแม่ออบดีใจแล้วแม่ออบ
สวยเลยครับลูก งานนี่ ว่านะ สวยจังเลยอ้วน อ้วน
เห็นน้องใส่ก็อยากใส่ละบาดนี้หาชุดตำรวจ
<laughs> อะไรอยู่นี่ตัวอะไรอยู่นี่ มันคือตัวอะไรมันก็คือตัวน้อยๆเนี่ยน้องเนี่ย น้องอาบน้ำละ น้องอาบน้ำ
ไปหาแม่ออบ
มัน ฮะ
ชุดตำรวจ
ทำไมมันจ่ายกันไป
โอ้ยปากก็บ่อยู่ซื่อๆเนาะ ยังไงนะ อ้าขึ้นแน่เพิ่น
เสียว
ช่วย
เพื่อนน่ะโอ้ยเกือบไหมไม่เอาอะ
โอ้ เจ้าน้อยก็คือ
<laughs> ถอดรองเท้าไหมคะ
โอเคได้เท้าเจ้าน้อยแล้ว
ไม่โอ้ยไม่ถอดเลยเหรอลูก
ไปคุยคุยไอ้ไก่ใหญ่
หนูไม่ถอดรองเท้าเลยเหรอคะ โอ้ยอย่าไปชนน้ำน้องนะ